สวัสดีครับ พี่อ้นครับ รถบ้านโลมาน้อยครับ
สวัสดีค่ะโอเล่ค่ะรถบ้านโลมาน้อยค่ะ
วันนี้ลูกค้ามารับรถที่เต็นท์ครับ
ใช่ค่ะ
นิสสันมาร์ชครับ
อันนี้เลย
อยู่นี่ ทะเบียนหน้าถูกหวยมากครับสามตัวตรงครับ ลุ้นให้ลูกค้าถูกหวยนะครับ ให้ลูกค้าพูดเองดีกว่า พี่จะไม่ถามไม่สัมภาษณ์ไม่อะไรทั้งสิ้น ให้ลูกค้าพูดเอง ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
พูดเลยพูดเลย
นี่ครับอ่ะถือเองเลย พูดเองเลยครับ รู้สึกอะไรยังไง
ก็ ดี <laughs> ก็ดีใจนะคะรถคันแรกถึงจะเป็นคันเล็กๆแต่ก็โอเคค่ะ
คุยเองเลย
<laughs> ก็พี่อ้นบริการดีมากค่ะ
นี่
<laughs> พูดคุยสนุกค่ะ <laughs> จ้า
โอเล่บริการไม่ค่อยดีครับพูดเล่นครับพูดเล่นครับ แล้วก็ลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยไฟแนนซ์ทำงานเป็นยังไงบ้าง
ได้ตุ๊กตาด้วย
พี่น้ำเป็นยังไงบ้างง่ายไหม
โอเคเลยค่ะง่ายค่ะสะดวกแล้วก็คล่องแคล่วรวดเร็วค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ
<laughs>
นี่ช่างภาพกิติมศักดิ์เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้วันนี้ต้นเดือนครับนะครับ น้องมารับรถนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยครับ แจ้งประกันทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ประกันเป็นสิ่งที่ดีสุดคือมีแต่ไม่ต้องใช้เนาะอ่า มีอะไรจะบอกลูกค้าท่านอื่นไหมครับ เชิญนี่ให้เราพูดเองเลย
เออพูดเลยพูดเองพูดไปสนใจสนใจเชิญมา
เสียตังค์เราต้องพูด เชิญครับ
ครับก็
เชิญเลย
ถ้าสนใจรถก็ที่นี่แหละครับดีเลย
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับโอเล่แกจะบอกอะไร
ค่ะ
ลูกค้าไหม
ถ้าสนใจพร้อมซื้อรถก็โทรอ่ารถบ้านโลมาน้อยนะคะเต็นท์ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีค่ะเรามีบริการส่งฟรีด้วยนะคะอันนี้นี่ได้ตุ๊กตาโลมาน้อยด้วยนะคะ
แต่ว่าคันคันนี้ปกติเราไปส่งลูกค้าที่บ้านนะครับสลับหรืออะไรต่างๆกับลูกค้ามารับ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คันนี้น้องพาคุณแม่มารับ
ใช
นะค่รับ แล้วก็แถมลูกไปหนึ่งตัวครับ
<laughs>
นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะนี่ได้ตุ๊กตาด้วย
ประหยัดเออ เอาไปไม่ลกบ้านนะ
<laughs>